พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่มีการแชร์คลิปกันในโลกออนไลน์ เรื่องของการเดินทางโดยเรือโดยสารคลองแสนแสบ แน่นอนครับว่านี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการที่จะ ลดเวลานะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาบ้างเรื่องกลิ่นเหม็นเน่า บางจุดบางพื้นที่อาจจะมี หรือผู้คนหนาแน่นแออัดในช่วงเวลาเร่งด่วน ล่าสุดผู้ว่ากทมก็ลงพื้นที่ไปทดลองใช้บริการ แต่ปรากฏว่าแหมไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนี้ เพราะว่านี่คือเหตุการณ์จริง คลิปที่ถ่ายมาจริงๆว่าผู้โดยสารได้รับผลกระทบอะไรบ้าง เหตุการณ์นี้คืออะไรไปติดตามภาพนี้ครับ ซัดเข้าไปเต็มๆคุณผู้ชมครับ น้ำในคลองแสนแสบครับ เปียกกันเกือบทั้งเรือฮะ กลับบ้านอาบน้ำทันหรือเปล่าไม่ทราบ คลิปนี้ครับเกิดขึ้นบนเรือโดยสารในคลองแสนแสบระหว่างที่ผู้โดยสารนั่งเรืออยู่ มีเรือโดยสารอีกลำขับสวนทางกันมาโอ้โหไม่ลดความเร็วเลยนะครับขับสวนมาอย่างรวดเร็วคลื่นน้ำลูกใหญ่กระเด็นใส่แหมจะใช้คำว่ากระเด็นหรือว่ายังไงดีครับเพราะมันมาเยอะมากนะครับ ผู้โดยสารที่นั่งอยู่เต็มลำนี่เปียกปอนชุ่มฉ่ำกันไปแม้ว่าจะมีพลาสติกกั้นเอาไว้แต่ก็เอาไม่อยู่นะฮะเนี่ยภาพเนี่ยฮะคุณผู้ชมจะบอกกระเด็นมันไม่ได้นะ นี่ฮะสมาชิก TikTok นะครับบังกี้ THKR เขานำมาโพสต์เอาไว้แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าได้อาบน้ำอีกรอบ #คลองแสนแสบขึ้นฟีดเถอะซึ่งมีคนเข้าไปแสดงความคิดความเห็นกันเป็นจำนวนมากนะครับบางคนบอกว่าโอ้ยโดนบ่อยๆหรือว่าลดความเร็วลงหน่อยน้ำคลองบ้านเราสะอาดด้วยนะบางคนบอกแม่วันก่อนอาจารย์ชัชชาติผู้ว่าลงเรือไม่เจอแบบนี้บ้างถ้าอย่างนั้นนี่มีฮาแน่นอนนี่ครับ อาจจะมองไปอาจจะยิ้มได้อาจจะขำหน่อยว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่ถ้าไม่เจอกับตัวนี่แม่ นี่คือความเดือดร้อนของผู้ที่ เร่งรีบนะฮะในช่วงเวลาช่วงเช้าช่วงเย็นโดยสารเรือกันแล้วก็เจอปัญหาแบบนี้ไม่รู้เจอเปียกเข้าไปทั้งตัวไปทำงานต่อกันยังไง